พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป2 การงานอาชีพ
การล้างจาน ชาม ถ้วย และช้อนส้อม ไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ใช้ช้อนกวาดเศษอาหารออกจากจาน ชาม ถ้วย ขั้นตอนที่ 2 ล้างจาน ชาม ถ้วย และช้อนส้อมในน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่ 3 ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย หรืออ่างล้างหรือกะละมัง ขั้นตอนที่ 4 ใช้แผ่นขัดชุบน้ำยาล้างจานแล้วถูจาน ชาม ถ้วย ช้อนส้อม ทั้งภายในและภายนอก ด้านหน้าและด้านหลัง ขั้นตอนที่ 5 ล้างจาน ชาม ถ้วย และช้อนส้อมในน้ำสะอาด 2-3 ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่ 6 นำจาน ชาม ช้อน และส้อมไปคว่ำหรือผึ่งแดดให้แห้ง ขั้นตอนที่ 7 เก็บจาน ชาม ถ้วย เข้าตู้ ช้อนส้อมเก็บเข้าที่เก็บ หากไม่ได้เก็บจานชาม ถ้วย และช้อนส้อมในตู้ ให้ใช้ผ้าสะอาดคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและแมลงต่างๆ นะครับ